ทำคลิปร่วมกันกับเด็กมีผลกระทบกับช่องแบบนี้ค่ะ
I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better.
ก่อนอื่นต้องขอบคุณเพื่อนทาง YouTube ด้วยนะคะ ที่ส่งคำถามมาถามนะคะว่าถ้าเราทำคลิปกับลูกนะคะ เล่นกับลูกนะคะ มีส่งผลกับช่องยังไงนะคะ ส่งผลกับช่องหรือเปล่านะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ก็นะคะอันดับแรกนะคะคนน้อยจะบอกว่าเวลาที่เราทำคลิปกับลูกนะคะ หรือว่าทำคลิปกับเด็กอ่ะทาง YouTube เขาจะมีให้เราตั้งค่าช่องด้วยนะคะว่า คลิปวิดีโอนี้เราสร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่านะคะ เราก็สามารถไปบอกว่าคลิปวิดีโอนี้เราไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กเราทำมาเพื่อผู้ใหญ่นะคะ เราไปตั้งค่าได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปตั้งค่านะ เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อนค่ะ
Nobody but you. I want nobody but you.
เริ่ม 1 มกราคม 2563 นี้นะคะ ทาง YouTube ได้เริ่มใช้มาตรการไม่เก็บข้อมูลสำหรับผู้ที่เข้าชมช่องผลิตคอนเทนต์สำหรับเด็กนะคะ มาตรการนี้มาจากที่ Google และ YouTube นะคะ ถูกปรับเงินมากกว่า 170 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ด้วยข้อหานะคะละเมิดกฎหมายความเป็นส่วนตัวนะคะสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีเนาะจนทำให้ทาง YouTube นะคะไม่มีข้อมูลของเด็กตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะไปจ้างแบรนด์ที่ให้ จ้างแบรนด์โฆษณาพูดง่ายๆนะคะ จ้างแบรนด์โฆษณาแล้วมาจ้างช่องของเด็กใช่ไหมและทีนี้นะคะทาง YouTube เขาก็มีนะคะมีให้เราไปตั้งค่านะคะว่าช่องของเราเนี่ยมันไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก แต่ช่องของเราสร้างมาเพื่อผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็มีคนมาบอกว่างั้นก็ดีเลยสิเราก็ตั้งช่องของเราเป็นช่องของผู้ใหญ่ได้หมดเลยสิมันก็ได้นะคะ แต่จะบอกแบบนี้นะคะว่าทาง YouTube เขามีฝ่ายตรวจสอบอยู่นะคะว่าเราพูดจริงไหมช่องของเราไม่เกี่ยวกับเด็กจริงไหมนะคะเขาก็ตรวจสอบนะคะพอเขาตรวจสอบเห็นว่าเราทำผิดกฎของเขานะคะ ผลกระทบที่ได้มานะคะก็คือ ไม่มีโฆษณาเจาะกลุ่มเป้าหมายอีกต่อไปสำหรับช่องของเรานะคะ แล้วก็การกดไลค์ dislike วิดีโอเนี่ยจะไม่แสดงให้คนอื่นเห็นต่อไปเนาะที่สำคัญนะคะจะไม่สามารถหาวิดีโอเจอในการ search ของ Google ได้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าช่องแบบไหนนะคะ ที่ว่าผิดสำหรับช่องไม่ใช่ช่องของเด็กนะคะ เราไม่ควรที่จะทำคลิปแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ ถ้าช่องของเรามีเด็กหรือว่าตัวการ์ตูนยอดนิยมของเด็กๆนะอยู่ในช่องด้วยนะเขาก็จะตีว่าเป็นช่องของเด็กนะคะ ข้อ 2 รายการหรือตัวละครที่เคลื่อนไหวได้สำหรับเด็กเป็นที่นิยมนะคะ อย่างเช่นว่าช่องของเรามีช่องการ์ตูนเบนเทนเอลซ่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะตีว่าเป็นช่องของเด็กนะคะ ข้อ 3 นะคะ การแสดงละครหรือเรื่องราวที่ใช้ ของเล่นเด็กนะคะ อย่างเช่นว่าช่องรีวิวรถรีวิวตุ๊กตาอะไรแบบนี้นะ ทาง YouTube เขาก็จะตีว่าเป็นช่องเด็กนะคะ ข้อ 4 คือตัวละครเอกที่เป็นเด็ก คือถ้าเราทำคลิปให้เด็กเป็นตัวละครเอกเขาก็จะตีว่าเป็นช่องของเด็กนะ ดังนั้นเราต้องเป็นตัวเอกนะคะ ข้อ 5 ก็คือเพลงหรือเรื่องราวหรือบทกวี ซึ่งเป็นที่นิยมสำหรับเด็ก หรือจะเป็นคำกลอนก็ได้นะคะคำกลอนที่เกี่ยวกับเด็ก หรือบทกวีที่เกี่ยวกับเด็กทาง YouTube เขาก็จะตีว่าเป็นช่องเด็กนะคะ พอรู้แบบนี้แล้วนะคะ เราควรที่จะเป็นตัวแสดงหลักเองนะคะ เป็นตัวเอกเองนะ อย่าให้เด็กเป็นตัวเอกนะคะ เราเป็นตัวเอกแล้วก็ให้เด็กมาแซมๆได้ และที่สำคัญนะคะ เนื้อหาในช่องควรเป็นเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะคะ อย่าเป็นเนื้อหาสำหรับเด็กนะคะ แล้วทีนี้นะคะโค้ชน้อยจะพาทุกคนนะคะ ไปรู้วิธีการตั้งค่าช่องนะคะ ว่าช่องของเราน่ะไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆต้องไปโหลดแอปนี้มาก่อนนะคะ YouTube Studio นะคะ สีแดงๆตัวนี้นะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ และก็ไปที่ช่องของเรานะคะ แล้วก็ไปที่วิดีโอแบบนี้เนาะ เราไปลงรูปดินสอตรงนี้นะคะ และกดคำว่าการตั้งค่าขั้นสูงตัวนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเขาจะถามเรานะคะ ตรงนี้นะคะ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กคืออันนี้ของโค้ชน้อยโค้ชน้อยจะตั้งค่าไว้แล้วนะ ไปกดตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะเขาจะถามว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือเปล่า หรือว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะ ให้กดว่าวิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะคะ ตัวนี้เนาะ พอเรากดเสร็จแล้วนะ ให้ไปกดตรงบันทึกตัวนี้นะคะ นี่ แต่ของโค้ชน้อยคือตั้งค่าไว้แล้วไง มันก็เลยกดบันทึกไม่ได้นะคะ ก็เพื่อนๆก็ลองเข้าไปแก้ไขหลังบ้านดูนะคะ ถ้าเราไปตั้งค่าในคอมพิวเตอร์นะ มันจะสามารถตั้งค่าได้ครั้งเดียวแล้วก็เสร็จเลย แต่ถ้าใครไม่มีคอมพิวเตอร์นะ ก็ตั้งค่าในมือถือ แต่ว่าเราต้องไปตั้งค่าทุกคลิปนะคะ เน้นว่าต้องทุกคลิปเนาะ มันไม่เหมือนในคอมพิวเตอร์นะคะ หวังว่าคลิปในวันนี้คงจะมีประโยชน์กับใครหลาย ๆ ท่านนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณสำหรับเจ้าของคำถามนี้ด้วยนะคะ ที่ทำให้โค้ชน้อยได้มีคอนเทนต์มาแบ่งปันกับเพื่อนๆ หน้าช่องแบบนี้นะคะ ใครมีคำถามอะไรสอบถามมาได้นะ ถ้าโค้ชน้อยมีวิธีหรือว่ามีคำตอบเนาะก็จะตอบนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ คนที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ